โอ้โห คุณผู้ชมครับ ช็อกโลกกับปรากฏการณ์ครั้งแรกครับที่ FIVB ครับ ออกหมัดสำคัญกับภารกิจนะครับปราบความฉาวโฉ่ของวงการวอลเลย์บอลเวียดนามครับ ด้วยการจับตู้แช่ตรวจโครโมโซมกับนักกีฬาที่สงสัยครับ โดยมีรายงานออกมาครับว่าอินโดบอกตู้แช่คือผู้ชายครับ งานนี้จะพลิกโผหรือไม่ทำไมเวียดนามตีข่าวฉุนสุดๆ เพราะว่า FIVB แบนไม่บอกล่วงหน้ากันเลยครับ งานนี้กระทบต่อความเชื่อมั่นสุดๆ และต้องบอกเลยถ้าผิดจริง เวียดนามอาจจะถูกแบนยาวทั้งในการแข่งขันชิงแชมป์โลกด้วยนะครับ เกิดอะไรขึ้นตู้เย็นสะเทือนหนักแน่มาดูกันพร้อมกับบทวิเคราะห์ ยู ยี่สิบเอ็ด ปีครับ เข้ารอบก่อนเจอจีนในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายหลังเกมบัลแกเรียด้วยนะครับ และสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์ครับ คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ โอ้โห คุณผู้ชมครับ เรียกว่ากลายเป็นข่าวช็อกโลกไปเป็นที่เรียบร้อยครับ กับกรณีวงการวอลเลย์บอลเวียดนามครับ กับสถานการณ์สุดอัปยศที่เกิดขึ้นในการแข่งขันระดับนานาชาติ โดยเฉพาะวอลเลย์บอลหญิงครับ ล่าสุด รายงาน confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับว่า FIVB เดินหน้าเอาจริงเรียบร้อยครับ โดยมีข้อมูลยืนยันออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ คุณผู้ชมว่านักกีฬาวอลเลย์บอลของเวียดนามครับ ในการแข่งขัน ยู ยี่สิบเอ็ด ปี ชิงแชมป์โลกได้ถูกจับ ไปตรวจโครโมโซมเป็นที่เรียบร้อยครับ รายงานนี้มีการ confirm จากทางฝั่งของเวียดนามออกมานะครับ ก็แน่นอนนำทีมโดยตู้แช่นะครับ ที่คานี้ไม่รอดครับ โดน ทางฝั่งของฝ่ายจัดการแข่งขันที่จับตาการแข่งขันครั้งนี้มาอย่างต่อเนื่องที่อินโดนีเซียนะครับ ตู้แช่แล้วก็ยังมี เหงียนพองเกวียดด้วยนะครับ ตำแหน่ง middle block ซึ่งมันเป็นสาเหตุที่ทำให้ นักกีฬาวอลเลย์บอลทั้งสองคนของเวียดนามเนี่ยนะครับไม่ได้ลงสนามในเกมที่เอาชนะเปอร์โตริโกนั่นเองนะครับ ข้อมูลยืนยันชัดนะครับว่าครั้งนี้เป็นการร่วมแรงร่วมใจกันทำงานนะครับระหว่าง FIVB แล้วก็เจ้าภาพอย่างอินโดนีเซียที่ อยากจะให้เรื่องนี้นะครับเป็นที่กระจ่าง อย่างชัดเจน เพราะว่าดูเหมือนว่าศักยภาพของนักกีฬาวอลเลย์บอลเวียดนามโดยเฉพาะตู้แช่อย่างหนันที่ฮงเนี่ยกลายเป็นที่พูดถึงไปทั่วโลกเลยว่าโหเก่งเกิน เด็กผู้หญิงนะครับในการแข่งขันซึ่งแน่นอนนะครับมันมีรายงานออกมา อย่างไม่เป็นทางการนะอันนี้ confirm ว่าอย่างไม่เป็นทางการเป็นข้อมูลจากผู้บรรยายกีฬา ของอินโดนีเซียนะครับออกมาเปิดเผยว่ากรณีของตู้แช่เนี่ย มีโอกาสสูงที่จะถูกแบนทั้งการแข่งขันนะครับแล้วก็มีการบอกว่า มีโอกาสสูงด้วยที่ผลตรวจเนี่ยจะออกมาเป็นผู้ชายอันนี้เป็นข้อมูลของฝั่งอินโดนะแต่ยังไม่เป็นทางการนะ ซึ่งเรื่องนี้ตอนแรกผมก็ยังไม่ค่อยปักใจเชื่อสักเท่าไหร่แต่ว่าท่าทีล่าสุดครับคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าฝั่งที่ร้อนสุดๆหนีไม่พ้นฝั่งของเวียดนามครับ confirm กันแบบนี้ครับเวียดนามออกอาการฉุนขั้นสุดและเดือดสุดๆครับโดยเฉพาะท่าทีของเลขาธิการสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามอย่างเลตีเจือง ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อเลยว่าโหเหตุการณ์ในวันที่ สิบสอง สิงหาคมก่อนเกมที่เวียดนามจะเจอกับเปอร์โตริโกเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่า เขาบอกว่าเวียดนามเนี่ยจัดส่งเอกสารนักกีฬาครบถ้วนทั้งสูติบัตรแล้วก็บัตรที่ยืนยันว่านักกีฬาเหล่านี้เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงเขาบอกว่าสหพันธ์วอลเลย์บอลเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ค่อนข้างรู้สึกประหลาดใจที่เอกสารทั้งหมดถูกส่งไปแล้วแต่กลับถูกนะตัดสินใจแบบฝ่ายฟ้าแลบของ เอฟ ไอ วี บี เพื่อ แบนผู้เล่นเวียดนามทั้งสองคนออกจากการแข่งขันไปก่อนเรื่องนี้ทางเวียดนามออกมาบอกแล้วนะครับว่าจะต้องเข้าไปชี้แจงอย่างเร่งด่วนเพื่อให้ทั้งตู้แช่แล้วก็นักกีฬาอีกหนึ่งคนที่ถูกต้องสงสัยเนี่ยกลับมาแข่งขันในรอบน็อกเอาท์ให้ไวที่สุดนี่คืออัปเดตที่ผมตามมานะครับหลายๆกระแสต้องบอกเลยว่าอันนี้ ยืนยันว่าเกิดขึ้นจริงและรวดเร็วมากนะครับโดยตามข้อมูลรายงานออกมาครับว่าโต้โผสำคัญ เอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดจากกรณีของตู้เย็นเนี่ยนะครับที่สามารถพาเวียดนามคว้าแชมป์ ซี วี League สมัยแรกได้สำเร็จนะครับและก็เป็นการเอาชนะไทยในรอบกว่า ยี่สิบห้า ปีแบบที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนนะครับผลงานทำแต้มคนเดียว สี่สิบห้า แต้มแต่ความซวยมันอยู่ตรงนี้เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ย ซี วี League มันไปลงระบบการแข่งขันกับ เอฟ ไอ วี บี ให้มีการคิดคะแนนสะสมโลกนะครับ การที่ตู้เย็นแสดงศักยภาพระดับนี้มาเนี่ย มันก็เลยเกิดความเคลือบแคลงสงสัยนะครับจากนานาชาตินะครับโดยเฉพาะไทยเนี่ยชัดเจนมากว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันผิดปกติแล้วนะมันก็เลยกลายเป็นเอฟเฟกต์ยืดยาวเพราะห้วงเวลาเดียวกันเนี่ย ยู ยี่สิบเอ็ด ปีก็แข่งขันด้วยนะครับ จนกลายเป็นเคสที่นะครับตู้แช่นะครับและเพื่อนอีกหนึ่งคนที่ถูกต้องสงสัยโดนตรวจไปเป็นที่เรียบร้อย คราวนี้มาวิเคราะห์กันครับกับท่าทีแบบนี้ผมพูดได้เลยนะครับว่าเวียดนามเนี่ยตกตะลึงแบบสุดๆพอเข้าไปอ่านคอมเมนต์เนี่ยโห กลายเป็นที่หวาดหวั่นแล้วก็หวั่นใจมากเพราะว่านี่น่าจะเป็นครั้งแรกในโลกด้วยนะครับที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะ เอฟ ไอ วี บี ดูจะทนไม่ไหวกับกระแสที่ร้อนแรงและทางฝั่งของเวียดนามเนี่ยนะครับก็มักจะอ้างกฎเรื่องนี้นะครับเรื่องสูติบัตรเรื่องใบเกิดนะครับว่าเอกสารมันบอกมาแบบนี้คุณก็ต้องเชื่อเราอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าดูเหมือนว่า เอฟ ไอ วี บี ยอมไม่ได้เกี่ยวเคสนี้แล้วเพราะว่ามันดูจะเกินเลยไปโดยเฉพาะในแง่ของศักยภาพของนักกีฬาคือถ้ามันเก่งเกินนะครับทั่วโลกรู้ทั่วโลกจับทางได้ ซึ่งมันก็ตรงกับบทวิเคราะห์ณปัจจุบันที่ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับว่าเคสนี้เนี่ย เรา อาจจะไม่ได้เห็นตู้เย็นนะครับไม่ใช่แค่เพียงซีเกมแล้วนะอาจจะไม่ได้เห็นตู้เย็นในรายการชิงแชมป์โลกด้วยเพราะว่าตอนนี้เท่ากับว่าทางฝั่งของ เอฟ ไอ วี บี ส่งสัญญาณมา เป็นเงื่อนไขสำคัญ คือเงื่อนไขแรกตู้เย็น อาจจะต้องขอถอนตัวเลยเพราะว่าถ้าเกิด เอฟ ไอ วี บี ทำแบบนี้เข้าเนี่ยนะครับเอกสารที่เวียดนามพยายามอ้างให้โลกได้เห็นว่าเฮ้ยนักกีฬาทั้งหมดที่เขามีเนี่ยนะครับมีเอกสารยืนยันชัดเจนนะว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยเชื่อเชื่อไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า เอฟ ไอ วี บี ค่อนข้างสงสัยแล้วก็ข้องใจมากๆเลยทีเดียวนะครับ ก็อาจจะเห็นตู้เย็นถอนตัวออกจากการแข่งขันก่อนกำหนดก็ได้นะครับหรือสอง ถ้าตู้เย็นสู้นะครับอยากกอบกู้ชื่อเสียงของวอลเลย์บอลเวียดนามที่ตอนนี้ค่อนข้างฉาวโฉ่สุดๆกระฉ่อนโลกสุดๆอัปยศสุดๆเจอกับใครก็โดนด่าไปทั่วเนี่ย ตู้เย็นต้องมาแข่งขันในการแข่งขันชิงแชมป์โลกนะครับแล้วก็จะโดนตรวจนะครับโครโมโซมในกรณีของตู้แช่แน่นอนนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าโอ้โหเคสนี้เดือดนะผมพูดได้เลยนะว่าอันเนี้ยหลายคนก็พยายามแบบ ผมเห็นในคอมเมนต์ก็แบบพี่แชมป์ไปเอาข่าวอยู่ไหนมาข่าวทุกข่าวที่ผมพูดมีข้อมูลหมดนะฮะคือไม่ใช่แบบมาพูดลอยๆมั่วๆนะฮะคือทุกคนรู้นะครับทุกคนที่ติดตามผมเนี่ยจะไม่เอาข่าวโคมลอยมามาพูดแน่นอนนะครับก็ต้องเช็คแหล่งข่าวก่อนว่ามาจากไหนอะไรเงี้ยแต่แหล่งข่าวถ้าไหนบอกว่าเป็นข่าวลือยังไม่ร้อยเนี่ยผมก็บอกชัดเจนนะครับแต่ข่าวเนี้ยชัดเจนแล้วเพราะว่า กลายเป็นว่าความสัมพันธ์ของเวียดนามตอนนี้กับ เอฟ ไอ วี บี เข้าถึงจุดที่ตกต่ำมากๆนะครับแล้วเท่านั้นไม่พอ กลายเป็นว่าณตอนนี้ความเชื่อมั่นของทีมในระดับนานาชาติของการแข่งขันวอลเลย์บอลโดยเฉพาะวอลเลย์บอลหญิงเนี่ย มันชัดเจนมากว่า มีคำถามค้างคาอยู่ในใจเยอะนะครับซึ่งผมคิดว่านี่แหละมันคือ action และหมัดเด็ดสำคัญที่ผมพูดได้เลยว่าเราเรียกร้องมาตลอดนะครับโดยเฉพาะแฟนวอลเลย์บอลไทยว่าตรวจสักทีเถอะเวียดนามเนี่ยนะครับดูท่าทีจะประยศแล้วก็โกงคนทั้งโลกมานานแล้วนะครับด้วยข้ออ้างด้วยช่องโหว่ที่มีที่เกิดขึ้น แล้ววันนี้ท่าทีของ เอฟ ไอ วี บี มันก็ชัดเจนเพราะผมบอกแล้วว่ามันจะกระทบความเชื่อมั่นของคนทั่วโลกนะถ้าคุณไม่ทำแบบนี้คุณโดนสังคายนาใหญ่แน่นะครับแล้วเขาก็ดำเนินการจนได้ พูดได้เลยนะครับความจริงจะต้องปรากฏแต่มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะผมพูดได้เลยว่ามัน มันจะได้จบนะครับเวลาตู้แช่ไปแข่งขันอนาคตที่ไหนก็จะเป็นที่ยอมรับและโดยเฉพาะตู้เย็นเนี่ยผมพูดได้เลยว่าเสียดายมากถ้าหากตู้เย็นเป็นนักกีฬาที่ บริสุทธิ์จริงๆมันก็จะกลายเป็นว่า เราจะเสียนักกีฬาระดับโลกไปหนึ่งคนถ้าตรวจมาแล้วว่าเฮ้ยนี่เขาเล่นได้เขาเล่นได้จริงๆ เอฟ ไอ วี บี การันตีไปเลยครับเวียดนามจะแซงใครก็แซงไปเลยนะครับบอกได้เลยว่าเวียดนามมีนักกีฬาระดับโลกมากๆที่สามารถเก่งในระดับเดียวกับอีโกนูหรือกาบี้ได้สำเร็จนะครับแต่ถ้าเคสนี้นะครับเอาเป็นแบบ dark dark หน่อย ไม่ผ่านจริงๆ พูดได้คำเดียวครับว่าเวียดนามโดนแบนยกแผงนะครับเพราะว่ารายงานบอกแบบนี้ถ้าเกิดกรณีของตู้แช่เนี่ยตรวจแล้วออกมาเป็นผู้ชายเวียดนามจะโดนปรับแพ้นะครับและอินโดนีเซียโตโผใหญ่ครั้งนี้จะเข้ารอบแทนนะครับ และที่สำคัญแบบสุดๆครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือผลการแข่งขันของเวียดนามในปี สองพันยี่สิบห้า จะโดนโละทั้งหมดนะครับเพราะว่ากลายเป็นว่าผู้เล่นที่มีความ ผิดกฎกติกาเข้ามามีส่วนกับผลการแข่งขันอันนี้แบนยาวนะครับแล้วก็ต้องดูด้วยว่า เคสนี้จะเป็นตัวอย่างของระดับโลกอย่างที่ผมบอกว่ามันคือครั้งแรกของโลกด้วยแล้วกลายเป็นมูลเหตุและเหตุผลสำคัญที่ทำให้คนทั่วทั้งโลกครับจับตาแล้วก็เป็นข่าวช็อกวงการสุดๆที่เวียดนามทำแบบนี้นั่นเองครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดๆนี้คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยครับแล้วยังไม่พอนะผมมีเบื้องหลังเกมของทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ของไทยเรานะครับที่โอ้โหสู้กับบัลแกเรียนะครับดูสูสีนะครับแต่สุดท้ายก็แพ้ไปแต่ยังเข้ารอบอยู่นะครับมาฟังบทวิเคราะห์กันว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชม ตามนี้เลยครับคุณผู้ชมครับเซตแรก
อืม
เท่าไหร่วะเนี่ยเดี๋ยวก็นะ เซตแรกยี่สิบ ยี่สิบห้าเซตสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหกเซตสาม ยี่สิบสาม ยี่สิบห้าเกิดอะไรขึ้นครับคุณนิกธีทวัฒน์ครับกับเกมเกม ไปแล้ว
ก็อันดับแรกใช้คำว่าบ้าไปแล้ว <laughs> ไม่อยากจะเชื่อว่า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 โอ้โหทีมสาวไทย
<laughs> เออ
ยู ยี่สิบเอ็ด นี่จะแบบว่า เอ่อแพ้บัลแกเรียแบบชนิดที่เรียกว่าไม่ควรแพ้ได้ขนาดนี้คือคือก่อนแข่งคุยกันแพ้ได้ครับบัลแกเรียแชมป์
ครับ
ยู สิบเก้า ชิงแชมป์โลกชุดใหญ่เขาก็ชนะเราแต่ว่าคือมองในรายละเอียดเกมจริงๆมันพอๆกันนะครับมันไม่ต่างโอเคเราแพ้สูงแต่เรามีในเรื่องของความรวดเร็วนะครับของการเคลื่อนตัวของผู้เล่นเราเป็นต่อเขาอยู่แล้วนะครับความหลากหลายเราเยอะกว่าเขาออกแต่หัวเสาออกแต่โค้งหลังอย่างเดียวออกแต่โค้งหน้าโค้งหลังนานๆทีจะมาไหลทีนะครับ
อ่า อืมอืม อืม
เออก็เซตแรก เออเซตแรกเราเป็นเซตที่เราไม่สามารถที่จะดึง ความได้เปรียบได้เลยนะครับเนื่องด้วยเล่นไปตลอดทั้งเซตเนี่ยมีแต่ตามอย่างเดียวเลยนะฮะคะแนนสุดท้ายที่นำเนี่ยก็คือคะแนนเจ็ดต่อหกแล้วก็ไม่เคยขึ้นนำได้อีกเลยนะครับ
ครับ
มาเกิดเหตุการณ์
อืมอืม
ชุลมุนที่ทำให้สาวไทยเนี่ยเสียเซตแรกเนี่ยนะครับก็คือแต้มที่เราเสมอกันอยู่ยี่สิบเท่าคือก่อนหน้านั้นเราไม่เคยขึ้นนำก็จริงแต่ว่าเราก็เป็นผู้ตามที่ดีนะครับ
ครับ
ไม่เคยให้เขาหนีได้ไกลมากนะครับตามสี่แต้มห้าแต้มแล้วก็ขยับเข้ามาเหลือตามแต้มสองแต้มแต้มสองแต้มนะสลับกันไปอย่างเงี้ยแล้วก็มาเสมอยี่สิบเท่า แต่กลายเป็นว่าหลังจากเสมอยี่สิบเท่าเนี่ยเราทำ side out ไม่ได้นะครับเราทำ first attack ไม่ได้นะฮะแล้วก็ตีติดบล็อกเขาจนบล็อกเขาได้ใจนะครับบล็อกเราแล้วบล็อกเราอีกนะครับหนียังไงก็ก็หนีไม่ออกแล้วก็เกิดจากการรับเสิร์ฟที่ไม่ดีด้วยคือวันนี้รับเสิร์ฟไม่ดีทั้งคู่ทั้งสองทีมแต่ว่าเราหนักกว่านะครับ
อือ ๆ อือ ๆ อืม
อืมเขาก็แค่เขาก็ไม่ดีแต่เขาแค่ไม่ดีกว่าเราอ่ายังยังดีกว่าเราเขาแค่เขาไม่ดีแต่เขายังดีกว่าเราแต่เราหนักกว่าเขานะฮะเซตแรกก็เลยแพ้ไปไปโดนเขา run ในช่วงปลายเซตเนี่ยห้าศูนย์จากยี่สิบเท่าอ่ะพี่แชมป์นะฮะ
อือ ๆ
ขณะที่เซตที่สองเนี่ยนะครับออกตัวดีนำสามศูนย์นะฮะแล้วก็คือนำตลอดนะสามศูนย์ สิบเอ็ด เจ็ดนะครับจนกระทั่งบัลแกเรียจับจับจังหวะได้นะครับแล้วก็ไล่เสมอเข้ามาที่สิบเอ็ดเท่ากันหลังจากนั้นก็กลายเป็นบัลแกเรียที่ขึ้นขึ้นไปนำมาตลอด
ครับ ครับ
สิบแปดต่อสิบหกคือเขาคือช่องคือการนำครั้งสุดท้ายของบัลแกเรียก่อนที่จะเข้าปลายเกมทีมสาวไทย
อืม ครับ
ได้จังหวะที่ดีนะครับในช่วงของเอ่อหน้าของน้องเฟิร์นวิศราที่ขึ้นหน้านะครับ ก็ขึ้นไปนำได้ยี่สิบสองต่อสิบเก้าคะแนนนะครับอืม
ครับ
แต่หลังจากนั้นครับบัลแกเรียเขาก็กลับมาได้นะครับแล้วก็เราขึ้นไปนำยี่สิบสี่ต่อยี่สิบเอ็ดบัลแกเรีย
ครับ
เปลี่ยนกลับมาแล้วจังหวะที่เรานำยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสองเนี่ย น้องบีม ตีติดบล็อกนะครับบัลแกเรียก็เลยได้เป็นยี่สิบสามต่อยี่สิบสี่แล้วจังหวะที่เราจะปิดเซตอีกลูกเนี่ยน้องบีมตีออกนะครับหลอนหลอนเลยทีนี้ทั้งทีมเลยโดนไปอีกสองคะแนนแล้วกลับมาก็เลยแพ้ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่นั่นเท่ากับว่าอะไรเท่ากับว่าเราโดนเขา
ครับ
run ห้าศูนย์เนี่ยสองเซตเลยนะพี่แชมป์ในช่วงปลายเนี่ยนะฮะคือเราขาดความขาดความละเอียดและรอบคอบในการปิดเกมนะครับรวมไปถึงการเล่นในจังหวะคะแนนสำคัญไม่นิ่งหรือว่าสมาธิไม่ดีนั่นเองนะครับเช่นเดียวกันครับในเซตที่สามครับ
อา อา
เกิดเหตุการณ์เดิมๆซ้ำๆอีกแล้วครับจังหวะที่เรานำสิบเก้าต่อสิบหกครับก็ถือว่าค่อนข้างห่างแล้วนะในช่วงปลายเกมนะฮะแต่กลายเป็นว่า จังหวะที่เราจะเล่นเพื่อที่จะขึ้นไปเล่นเป็น match point ให้ได้เนี่ยไปไม่ได้ครับนำนำเอ่อสิบเก้า
อืม
สิบหกแล้วก็ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้าครับบัลแกเรียค่อยๆมาก็คือผมรู้สึกว่าบัลแกเรียก็มาแบบ slow life แล้วนะไม่ได้มาแบบ
อา
รถด่วนอะไรนะครับแต่กลายเป็นว่า
อา
เราขาดความละเอียดเหมือนเดิมเลยช่วงปลายเซตเนี่ยไม่ว่าจะหน้าใครก็ตีไม่ได้เลยอ่ะสามเซตเลยช่วงปลายอ่ะนะครับหน้าเฟิร์นหน้าบีมหน้าน้องไอซ์ขวัญนภัสเนี่ยแล้วก็มาเกิดเหตุการณ์รับบอลพลาดรับบอลเสียในช่วงท้ายเยอะมากนะฮะ
อือ ๆ ครับ
ติดกันกับบัลแกเรียที่เขาสามารถเล่นอยู่ในสถานการณ์ที่กดดันได้ดีกว่าเราอ่ะทุกเซตเลยอ่ะพี่แชมป์คือช่วง
อือ ๆ
ช่วงต้นช่วงกลางก็อาจจะสลับกันไปมาอ่ะคุณดีบ้างผมคุณดีเธอดีบ้างฉันดีบ้างแต่ช่วงปลายเสร็จหมดเลยนะฮะ
ครับ
คือต้องยอมรับว่าอะไรวันนี้เราเราแพ้สูงก็จริงแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งถ้าไม่นับในเรื่องของอินอ่าทาง ทางกายภาพเนี่ยนะครับเราต้องเจาะไปที่รายละเอียดของเกมเนี่ยเราจะรู้ได้เลยว่าเราแพ้ในเรื่องของความละเอียด
อืม อืม ๆ
ความรอบคอบ ข้อผิดพลาดต่างๆที่เราเองควรจะทำได้ดีกว่านี้ทั้งในเรื่องของการรับเสิร์ฟในเรื่องของการเล่นในช่วงเวลาสำคัญที่มันจะพาให้คุณได้ได้เซตหรือว่าได้แมตช์
ครับ
หรือว่าในการเบรกเราเบรกเขาไม่ได้เลยแต่เขาเบรกเราได้หมดเลยอะนะฮะซึ่ง
ครับ อืม
ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่โอ้โหทางทีมงานโค้ชก็จะต้องเอาไปเอาไป น่าจะต้องเอาไปพูดคุยกันเยอะนะครับในในในเกมวันนี้เนี่ยเพราะว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ มัน ถือว่าเราจากที่จะได้รับคำชมอะนะครับกลายเป็นว่าในรายการนี้สรุปแล้ว เราก็งั้นๆนะครับเราก็แค่เอาตัวรอดผ่านเข้าสู่รอบแรกผ่านผ่านรอบแรกไปได้เพราะว่ามันเอาเข้าได้สี่ทีมถ้าเอาเข้าสองหรือสามเราก็ตกนะฮะ
ครับ
อืมเราก็ชนะได้แค่ชิลีกับตูนิเซียนะครับ
ครับ
สามศูนย์ ก็จริงแต่เขาเขาเป็นคู่แข่งที่อยู่ในเกรดไหนอะนะครับเอ่ออเมริกาใต้ที่ไม่เคยมี
อืมๆ
เกมในรายการระดับโลกเลยกับตูนิเซียที่ก็เป็นชาติจากแอฟริกันที่ก็ก็ไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วนะครับอืม
อืมอืม
มันก็เลยดูเหมือนรู้สึกว่า เรา ได้อะไรอะครับจากจากจากในรายการนี้เพราะว่าคู่แข่งที่ ดูพอๆกันอย่างบัลแกเรียเราก็แพ้เขาศูนย์สามอ่ะบราซิลกับญี่ปุ่นไม่ต้องไปพูดถึงไม่เป็นไรอันนี้ก็ห่างเยอะนะครับแต่ว่าเราเราก็ทำได้แค่นี้ครับเราก็ทำได้แค่เอาตัวรอดเฉยๆไม่ได้มีความน่าประทับใจอะไรเลยนะครับ
ครับ อืม
แต่ว่ามองอีกนัยยะหนึ่งนะก็ การเข้าไปเจอจีนหรือสหรัฐเนี่ย ก็ไม่รู้แหละเขาคิดกันยังไงหรือประเมินกันยังไงอ่ะผมมองว่ามันมันพอกันมันไม่ต่างหรอกนะครับแต่ว่าการเข้าที่สี่ก็ข้อเดียวข้อดีข้อเดียวที่นึกได้ตอนนี้คือพรุ่งนี้เราเล่นทุ่มหนึ่งนะครับเพราะว่า
อืมใช่ เออ จริง
เออถ้าถ้าเข้าถ้าเข้าถ้าเข้าที่สามพรุ่งนี้เล่นบ่ายสองอันนี้ก็อาจจะได้พักผ่อนเยอะกว่าเดิมสักสี่ห้าชั่วโมงก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีข้อข้อดีข้อเดียวที่นึกนึกออกตอนนี้แต่คู่แข่งเนี่ยอย่างจีนเนี่ยนะครับ
อา
เขาชนะมา ห้านัดรวดได้มาสิบห้าเซตเสียไปแค่เซตเดียว
ครับ
แล้วทีมที่เขาชนะมาก็จะมีทั้งโครเอเชียเกาหลี โดมินิกันเม็กซิโกแล้วก็สหรัฐเพราะฉะนั้น
ไม่ง่ายยาก
ยังมองไม่เห็นเลยมุมที่มุมที่เราจะชนะเขาได้ในในครั้งเนี้ยนะครับอันนี้ก็
แต่งวดที่แล้วที่เราสร้างปาฏิหาริย์ จีนก็ผลงานประมาณนี้นะ ไม่แพ้ไม่เสียเซตเหมือนกัน แต่เราก็ล้มเขาได้
นี่ครั้งที่แล้วจีนจีนก็เข้าที่หนึ่งเข้าที่หนึ่งเหมือนกันเพราะเราเข้าที่สี่เหมือนกันครั้งที่แล้วใน
เออ ใช่
ยู สิบเก้า นะต้องต้องรู้จักคุณผู้ชมไปเปิดหาแล้วไม่เจอนะครับในในยู
ใช่ๆ อา
สิบเก้า ปีหญิงชิงแชมป์โลกนะฮะ
ใช่ ใช่
ก็เดี๋ยวมาว่ากันแหละเพราะว่าผมว่า ผมว่าในส่วนของ สายที่ประกบออกมาอย่างเงี้ยจีนน่าจะ
อืม
น่าจะพอใจอ่ะจีนคงรอมาสองปีอ่ะอาจจะต้องมีขึ้นมาหลายคนแหละชุด ยู สิบเก้า ครั้งที่แล้วอ่ะที่จะมาล้างแค้น
เออ ใช่ๆ รออยู่
ล้างแค้นเราอ่ะนะครับแล้วรอบรอบเดียวกันด้วยนะฮะเออแต่ว่าข้าม
เออ ถูก ๆ
เปลี่ยนเปลี่ยนรุ่นอายุเฉยๆเขาจะได้หมด ข้อคาใจหมดข้อสงสัยในใจทีว่าครั้งที่แล้วเราแพ้เพราะอะไรนะครับเอากลับมา
เออ
ที่เกมวันนี้นิดนึงก็เป็นเกมที่ใช้คำว่าแย่ได้เลยนะครับอืมจริงๆอ่ะไม่ค่อยอยากวิจารณ์ยูยี่สิบเอ็ด
อืม ๆ คือคือเล่าแบบนี้ก่อนการันตีแบบนี้ ผลที่เราแพ้บัลแกเรียเนี่ย เราจบที่สี่นะ ยืนยันแล้วเนี่ยตารางคะแนนผมขึ้นด้านบนด้านซ้าย
ครับ จบที่สี่เป็นทางการชิลีกับตุนิเซียเล่นไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับเล่นตามโปรแกรมเฉยๆหนีบ๊วยหนีบ๊วยหนีบ๊วยอืม
เออ ไม่มีประโยชน์แล้ว แล้วก็ หนีเล่นหนูหนีบ๊วย ซึ่งการประกบคู่มันออกมาแล้ว เวียดนามเนี่ยพรุ่งนี้ สิบโมงเจอตุรกี โหเวียดนามก็หนักนะ
อืม
นี่ขนาดจบรองแชมป์กลุ่มนะ
โดนแน่
โดนแน่โดนแน่
อืม
แล้วก็ แล้วไม่รู้ว่าไอ้นี่จะเล่นได้หรือเปล่า ตู้แช่กับอีกคนนึงจะเล่นได้หรือเปล่า เพราะว่าตรวจโครโมโซมอยู่
นะ
ถ้าหยุดระหว่างตรวจเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าน่าจะลงเล่นไม่ได้ บอกได้เลยกติกาเป็นแบบนี้
อืม
แต่ถ้าประกาศผลประกาศมาเล่นได้ก็แล้วแต่ อเมริกาเจอบัลแกเรียนะครับ อย่างที่คุณนิกบอกบ่ายโมง
เอาบ่ายโมงด้วยไม่ใช่บ่ายสองด้วยเออ
ก็ก็ ใช่ แล้วก็อิตาลีเจอเซอร์เบีย ส่วนเกาหลีเดี๋ยวรอ
อืม
อ่า อันดับสองกลุ่ม D confirm นะครับ แล้วก็โปแลนด์รอกลุ่ม
อืม
A ไทยเราเนี่ยจะมาแข่งทุ่มหนึ่งเลยนะครับ เวลาดีมากก็คือจะ
คู่สุดท้าย
เจอกับทางจีนคู่สุดท้ายเลยนะครับก็สำคัญสนุก
อือฮึ
ผมว่าวันนี้มันไม่ได้พลาดอะไรหรอก ผมยังติดตาเพชรสามอยู่เลยที่โค้ชขอเวลานอกเพื่ออะไร
เออ ตอนที่เรานำยี่สิบสาม ยี่สิบสองใช่ไหม
เออ ขอเพื่ออะไรปกติในระดับโลกเขาทำกันไหม
คือ
หรือเขาก็มีแทคติกแบบนี้
ไม่มีหรอกครับไม่ไม่ขู่นานๆทีจะเห็นไม่แทบไม่เคยเห็นเลยครับว่าทีมที่เป็นฝ่ายได้แต้มจะขอเวลานอกนี่ผมแทบจะแทบจะไม่เคยเห็นเลยนะเออแต่ว่าถ้าถ้าคือคือเราก็สามารถที่จะเอ่อรู้แหละว่าเขาขอเพราะอะไรอ่ะคือเขาคงจะเอาไปติวหน้าบล็อกแต่ว่ามันคือในขณะที่เราเรากำลังได้เปรียบอยู่แล้วแล้วแต้มมันสวิงมาที่ทางเราคิดว่าไม่ไม่ไม่ควรขอคือต่อให้เราเสียแต้มนั้นมันก็เป็นแต้มที่เราเป็นฝ่ายเสิร์ฟถูกไหมฮะ
<chuckles> ใช่ใช่
เออเราก็ยังเราเราไม่ได้บุกเราก็มามาลุ้นบล็อกแล้วเราเราเสียอีกสักแต้มนึงเป็นยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสามมาเราค่อยขอก็ยังได้หรือไม่ก็โดนยี่สิบสามเท่าแล้วค่อยขอเพื่อที่จะเอาแต้มขึ้นมาเพื่อเปลี่ยน
ครับ ครับ
เอ่อเพื่อเน้นในการเล่นเกมบุกจังหวะนั้นเพื่อที่จะทำแต้มขึ้นไปให้ได้ก็ได้แต่ว่าอันนี้มันไม่ make sense นะครับเชื่อเหลือเกินว่าน่าจะมีคนเอาไปไปพูดถึงกันเยอะในจังหวะขอเวลานอกจังหวะนั้นของทางโค้ชด้วงกิตติเดชอาจวิชัยว่าว่าขอไปทำไมแล้วสุดท้ายอ่ะไอ้เวลานอกที่ที่ทาง
อืม
ทีมชาติไทยขอในช็อตนั้นเนี่ยนะฮะกลับมาเนี่ย
ครับ
ก็กลายเป็นว่าเสิร์ฟเสีย
ยังไง เออ
ตีตีจมบล็อกอีกลูกนึงรับเสิร์ฟเสียไม่ได้อะไรเลยครับเหมือนเหมือนเบรกเบรกตัวเองเหมือนเบรกตัวเองเออก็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 พอเราเสิร์ฟเสียปุ๊บบัลแกเรียก็กระโดดเฮใจเลยกระโดดกระโดดเฮกันเยอะเลยตอนที่แต้มเสมอว่า
เออ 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 เออ
<laughs> สุดยอดมากเบรกตัวเองนะครับอันนี้คือการเบรกตัวเองของจริง
ใช่ ใช่ ครับ
นะฮะเออก็เอาไปว่า
อ่า เอาแล้วแบบนี้มีคนถามมา
เอาไปว่า
อ่า อ่า แล้ว นิกสรุปก่อน
อ่าผมสรุปนิดนึง stat ในเกมเนี้ยที่ออกมาเนี่ยคือแพ้เนี่ยแพ้บล็อกเนี่ยแหละครับอืมบล็อกเนี่ยสามต่อสิบสามนะครับ
ครับ
เอ่อเซิร์ฟเอสพอๆกันห้าต่อหกนะครับ
ครับ
จังหวะแจกก็พอๆกันสิบห้าต่อสิบหกอืมหลักๆที่แพ้ก็คือก็คือเกมบล็อกนี่แหละครับที่เราแพ้ส่วนคะแนนสูงสุดก็เป็นน้องเฟิร์นเจ้าเก่าเจ้าเดิมสิบเก้าคะแนนน้องบีมสิบสามน้องไอซ์สิบนะครับอันนี้คือสามแกนนำในการทำคะแนนแต่ว่าก็เอ่อเปอร์เซ็นต์การตีวันนี้เนี่ยก็มีแค่น้องเฟิร์นคนเดียวที่รอดนะตีไปสามสิบเก้าได้สิบแปดก็ประมาณประมาณเกือบ
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับน้องบีมก็ตีสี่สิบได้สิบเอ็ดนะฮะน้องน้องไอซ์ขอนภัทรตียี่สิบสี่ได้เก้านะฮะ
ครับ ครับ
บัลแกเรียเองผู้นำในการทำคะแนนเขาก็เป็นดูโดวาสิบแปดคะแนนครับก็ประมาณนี้นะครับในภาพรวมของเกมวันนี้ก็
ครับผม
จบที่สี่ไป
พรุ่งนี้มา มาเชียร์ต่อ มาเชียร์ต่อ เจอจีนนะครับว่าเราจะจบไง
ครับ ทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งจะเจอเป็นยังไง
เออพรุ่งนี้น่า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 จะสนุกแต่โอ้โหเหนื่อยอ่ะนะครับเล่น
อืม
ในลักษณะนี้ก็คือแบบ จีนก็คือหนึ่งทีมเต็งแชมป์นะครับอืมก็อยู่ที่ว่าเราจะแต่ถ้าพรุ่งนี้เราชนะได้เราก็เราก็ปลดล็อกครับเราก็ไม่มีอะไรต้องเสียใจแล้วรายการนี้แม้ว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนก็ตามอืมนะฮะเดี๋ยวค่อยมาพรีวิวกันก็ได้อ่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ
อ่า ครับ อ่า รายงานแบบนี้คนถามมาเยอะนะครับ ว่าตู้แช่โดนตรวจ โดนตรวจจริงนะครับ ตอนนี้รายงานครบหมดแล้วนะครับ ทุกช่องทางทั้งฝั่งไทยและฝั่งเวียดนามนะครับ
ครับ
ทั้งตู้แช่และอีกคนเดี๋ยวผมดูชื่อนะ ชื่อ อ่า ด่านที่ฮงกับเหงียนคอง เหงียนฟงเกียตนะครับ เหงียนฟงเกียตอะผมว่าผู้หญิงเบอร์ยี่สิบเอ็ดเขาอะ
อืม
แต่ว่า ด่านที่ฮงเนี่ยเดี๋ยวรอลุ้นนะครับ แต่ก็ไม่แน่ อาจจะพลิกล็อกทั้งคู่ ตรวจนะครับ ชัดเจนแล้ว เวียดนามก็ลงข่าวนี้เรียบร้อยเหมือนกัน ก็ดีก็ดีนะครับ จะได้จะได้ชัดเจนแล้วก็มันจะก็ก็จะกลายเป็นการสร้างมาตรฐานด้วยว่าในการแข่งขันชิงแชมป์โลกวัดใจตู้เย็นว่าจะมาหรือเปล่า ถ้ามาโดนตรวจแน่นอน เพราะว่า เอฟ ไอ วี บี ตรวจเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ อ่ะ
อืมครับ
อันนี้ก็คือเรื่องราวของไลฟ์เชียร์วอลเลย์บอลประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับ คุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดจุดนี้ คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิม ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ คลิปนี้ทั้งผมและคุณนิกลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
นะครับ